รวมกลุ่มแล้วบ่ได้แค่หมู่ แต่มันได้โอกาส มันได้อนาคต สวัสดีครับ พี่น้องเครือข่ายทุกท่านครับ ผมสว่างสุขแสงครับมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องของการรวมกลุ่มแล้วได้หยังซึ่งเป็นคำถามยอดฮิตนะครับก่อนที่รับชมให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับพี่น้องครับ การรวมกลุ่มนะครับ มันได้หยังนะครับ เรื่องราวที่เราในมื้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนถามแล้วก็คาใจมาตลอดครับว่ารวมกลุ่มแล้วได้หยังนะครับ สิ่งสำคัญที่เราสิได้จากการรวมกลุ่มคือหนึ่งครับเราได้หมู่เพิ่มแน่นอนครับ จากเราอยู่คนเดียวจะได้หมู่เพิ่มอีกหลายคนนะครับ แล้วก็เรายังได้ลดต้นทุนนะครับ ในเรื่องของการผลิต เนื่องจากว่าเราต้องร่วมซื้อร่วมขายนะครับ อันต่อมาคือเรื่องของการได้เพิ่มรายได้ครับได้มีอำนาจต่อรองในการเสนอราคาสินค้าของเราได้หลายแน่นอนเพราะว่าเรามีปริมาณสินค้าที่หลายแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดครับ แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆครับจากทีมวิทยากรทีมมหาวิทยาลัยที่เขามาสนับสนุนนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเราเข้าถึงแหล่งทุนครับหน่วยงานรัฐให้การสนับสนุน เขาให้เป็นกลุ่มอยู่แล้วครับ เขาบ่ให้ผู้เดียวครับ แล้วก็ที่สำคัญคืออันยิ่งใหญ่ที่สุดคือได้เครือข่ายครับได้หมู่รู้จักกัน การรู้จักเป็นเรื่องที่ดีที่สุดครับ มันสิเฮ็ดให้ชีวิตเราดีขึ้นแน่นอนครับ ตอนต่อไปครับเราสิหาแนวร่วมจั่งใดอย่าลืมติดตามในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ